ไอ้ก็รอเยอะ วิ่งอยากดูเลย
<laughs>
นี่แป้ง
ต้องมีคุณตาสองท่านช่วยควบคุมนะคะ
ถ้าลุกนี่ก็
ทั้งคุณตาเกตทั้งคุณตาลุน
วันไม้วันไม้ชูตาด้วยชูตา
ชูงาด้วยชูงาด้วย
โอ้ทุงอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเกรงใจครับ
ฉีดน้ำให้ก็พอเนาะ
ครับ
พี่หนุ่มนอนอาบน้ำให้นะ
วันดีวันร้ายไปงั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
วันดีวันร้าย
พวกเรา
บีออกบีเข้าอยู่นั่น
ช่องกวยเจียงพายแก้วพายสักใบ
ครับผมสวัสดีครับ
บางวันก็ เข้าไปเก็บขี้คนเดียวได้
บางวันก็เก็บได้คนเดียว
ก็หลังจากที่
บางวันก็
เปลี่ยนโซ่
ถ้าบอกไม่ฟังเราก็ไม่ต้องเก็บ
เอ้าอะไรนี่ ตัวอะไรนี่
โอ้โฮ ตัวอะไรเหรอ
ถ้าก็เดินมาบอกให้เขาอยู่หรือบอกให้เขาถอย
เปลี่ยนโซ่
ถ้าเขาถอยแล้ว
พี่โก้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาดูพี่หนุ่ม
อันนี้ลูกเสือ ตัวอะไรลูกเสือ
นั่งคุยกันตามภาษา ตาหลานนะคะ
อยากรู้ว่าพี่หนุ่ม เขากินคายมาตั้งแต่ตอนไหนนี่ตา
ตั้งแต่โอ้แต่เล็กนู่นแหละถ้าอิ่มปั๊บคายเลย
เพื่อเจียงห้อยนะโนได้นี่ปัดไกลหน่อย
อืม
ตั้งแต่เล็กๆ
ไอ้
อืม
เป็นโปรเป็นโปรไม่คืนโนเลย
พี่หนุ่มเขากินอาหารคายนะคะ
เป็นโปรไม่คืนโนเลย
นี่ ดูเศษ
เศษอาหารคาย
เศษอาหารที่กินนะคะ
แต่ คราวนี้ถ้าตกมันในเวลาเจ้าของเข้าไปเยี่ยวออกนี่ไม่ไม่เอาไอ้จูออกนะ ถ้าถ้าเขาจะตกมันนะ
อ๋อ นี่มาฟัง
เยี่ยวอยู่ข้างในอาจู
ฟังความรู้จากคุณตานะคะเกี่ยวกับพี่หนุ่ม
พามาเลย
เต็มเครื่อง
เต็มเครื่องเลย
พร้อมปะทะ
พร้อมบวกพร้อมบวก
ถ้าบอกปั๊บหันหน้าหนีแล้วโอ้ไม่ใช่
แน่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 
ถ้าบอกปั๊บ ม้วนมือมาใส่งานแล้วนั่นจะสู้แล้ว อืม
แน่แน่ว่าแน่
จะยา
แน่ แน่เลย
ก็มาช่วยดูแลกันนะคะ หลังจากที่
มันยังไม่เต็มที่
เปลี่ยนหลักโซ่ของ
ถ้าเต็มที่ปั๊บคนอื่นมาปั๊บม้วนมือปอปอเลย
พี่โก้เสร็จแล้ว คุณตาเกตก็มาทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้กับ
ไม่
พี่หนุ่มสุรินทร์
เย็บบนเท่า
คือพี่หนุ่มเขานิสัย
อายุเตะไหมน่ะ
ก็
ดีแล้วดิ
นั่งเล่นนะคะนั่งคุยกัน
อายุเท่าเลยไหม
คุยกันปรึกษาหารือตามภาษา
มันก็การมาเวลาให้ตัวตรงนี้กูพี่น้องมันจุ๊บไปเตะของ
พี่น้องชาวช้างนะคะ
มันมุมมองมูให้ตลอดไอ้ มันเอาจ้างได้เตะของตรง
บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ช่วยเหลือกันมีอะไรก็ เรียกหาช่วยเหลือกันตลอด
พี่โก้ถ้าถ้ามาคนสองคนนี่เขาสู้ๆเหมือนกันเลยนะ
ไอ้ที่เคยสังเกตดู
ครับ
ถ้าขาประจำ เอาโยนเอาหญ้าไปโยนตรงนู้นให้เขาไปกินตรงนู้นเราเก็บที่ตรงนี้เฉย ถ้าไม่ใช่ขาประจำอย่าไปทำนะมาหมดเลย
เอา
อยากออกสื่อเหรอ ในรุ่นปีเนี่ย
แวะอาบจ้อนให้เพิ่น
ก็กินน้ำวันละ สองครั้งละตา เป็นไงครับช่วงนี้พี่หนุ่ม
เวลามาเต็มที่เขานิ่งดี
เขานิ่งดี
เขานิ่งพี่หนุ่มนิ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ
นิ่งแต่มีเฉลียวไหม ไม่มีแอบมองเหมือนคุณตาทองใบนะ
ไม่มีแอบมองมันตาทองใบเราเดี๋ยวนี้
โอ้ยคุณตาทองใบแอบมองแต่ควานกันนะ ทุกวันนี้ยังแอบมองไหม
มอง
แอบมองทุกวัน
เล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบใช่ไหมตา
ถ้าเรา เราจะลืมลืมพูดหน่อยกับ
ค่อยขยับทีละสองสามเก้า
ขยับขยับให้มันได้จังหวะ
ใช่
พุ่งไปเลย
อืม ปกติแล้วเขาจะเอางา เสียบใส่เสาใช่ไหมถ้าเขาจะออกนี่คือเขาหันซ้ายทีหันขวาที
เราพูดบ่อย
ครับ เขาแสดงว่าเขาคาเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่คือ เศษอาหารนะคะที่ พี่หนุ่มได้กินแล้ว
กินแล้วคาย
คายนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ คือช้างส่วนมากนี่คือจะกินแล้ว เคี้ยวไปหมดนะคะ อันนี้จะ เคี้ยวเศษออกมา
อืม
ว่าฝึกงานตัวแน่ไหม
กินแต่น้ำนะคะ จะเป็นแค่บางเชือกเท่านั้นนะคะ
เรียกตัวแรง
ช้างลักษณะแบบนี้ ส่วนมากเลยช้างเขาจะไม่กินคายใช่ไหมคะ
ก็เป็นบางเชือกครับ แต่ส่วนมากเขาก็ไม่คาย ส่วนมากเขาจะกินแล้วกลืน
มันมีน้อยตัวกลืน
อืม
ครับ
เอ้ยมันมีน้อยไอ้ตัวคาย
ไอตัวคาย ครับผม
มันมีแต่ไอ้นม กับ
โม
หลังเด็ก
โมเมไม่รู้ว่าเลิกคายได้ยัง
ไม่เลิก พออิ่มก็เหมือนกัน
ฮะ พวกโมเมพวกน้ำอ้อย
อืม
อันนั้นคือช้างคายเหมือนกันนะครับชอบ
พวก
ค่ะ
คาย
นี้จะอิ่มถึงจะคาย เหมือนกันเลย
อ๋อ คือว่าถ้าอิ่มเราจะคาย
จะดูเอาแต่น้ำนะ
กินน้ำเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม
กินเหมือน ดูดน้ำเหมือนคนเนาะเวลากิน <laughs>
ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาก็จะปล่อยสายยางแบบนี้ ก็ที่เห็นเราใส่โซ่สองขานะคะ เพราะว่าเป็นช้างบ้านนะคะ
อืมปล่อยอ่อนไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างใดๆทั้งสิ้น
พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวลองอาบน้ำให้พี่หนุ่มนะครับ
ได้รับด้วยหน่อยรับรับบิ๊กมาอยู่ด้วย
ก็วันนี้ควานไม้ของเรามา
เอาเลยน้องโลน้อง
ช่วย
เอา
อาบน้ำพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ
เอ้ยนอน
มาเป็นผู้ช่วยมือขวาให้คุณตาเกตนะคะ
ครั้งแรกนะครับนี่
ครั้งแรก ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
แน่หัวดักว่าไงเลย
นิดหน่อยนะคะ
ควานช้างแท้ๆจะสิ
อ่า ครั้งแรกของควานหมายนะคะ มาช่วยอาบน้ำให้พี่หนุ่มสุรินทร์ ก็รู้สึกตื่นเต้นเกรงๆหน่อยๆนะคะ
เราเด้อไหม
เขานอนให้อาบอย่างสบายใจเลย
ไอ้บอกคุณพ่อปลอดอาเจียงพ่อซอยกัน
แกก็อยากได้อาบน้ำนะคะ
อ๋อหน่อยอาบ
เอา
นุ่มไหม
ไอ้ก็รอเยอะ วิ่งอยากดูเลย
เนาะ
ที่นี้แป้
ก็ไป ขาด
ต้องมีคุณตาสองท่านช่วยควบคุมนะคะ
ถ้าลุกนี่ก็
ทั้งคุณตาเกศทั้งคุณตาลุน
เอา
ควันไม้ควันไม้ชูตาด้วยชูตา
จูงาด้วยจูงาด้วย
โอ้ทุงอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเกรงใจครับ
ฉีดน้ำให้ก็พอเนาะ
ครับ
นี่ก็ต้องเที่ยวเลย
พี่หนุ่มนอนอาบน้ำให้นะคะ
โอ้โหตัวมันมากเลย
ตอนนี้แกน่ารักขึ้นเยอะเลย
โอ้น่ารักมากเลยครับ น่ารักน่ารัก
โอ้ แล้วก็เราจะไปนอนมุติคิดเราดิวิกะระบายไหน แล้วก็ได้ก็นั่นมาจำมันนั่นก็แก้มองระบายไหน
นี่นะเราตา เขาเป็นเด็กดีแล้วครับ
พี่หนุ่มเป็นเด็กดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ
ถ้ามีความฉันอยู่ก็จะพาจะจะจะขัดยุงาครับ
เอานี่
<laughs>
พูดเล่นเนี่ยครับ จะพาจริงๆเนอะ
อย่าหัวเราะนะเขาความหมาย
ครั้งแรกนะคะ ของพี่ควานของเรา มาใกล้ชิด
พอแล้วบ่
ถ้าถ้าคุณตาอยู่ไม่ต้องกลัวควันไม้คุณตาอยู่
พี่หนุ่ม
ใช่ป่ะครับ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับคุณตานี่ปรมาจารย์อยู่แล้วครับ
ปรมาจารย์ก็ช้างไล่หมดไปปรมาจารย์แต่ก่อน
คุณตาคล่อง
ติดมือกัน
ดู
ครับ
สิ
แกนอนให้อาบน้ำนะคะ
อ้าวลุกขึ้น
นิ่งมาก
ลุกขึ้นเร็ว
ดูนะคะ ฟังคำสั่ง ให้นอนก็นอน ให้ยืนก็ยืนนะคะ
เอ๊ะ
อ้าว อ้าว
โอ้
มาใกล้ๆนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ
ตัวเท่ามันไม่ใหญ่เท่า ปลาช่อนหรอ
อืมพูดนะ
เอาปลาช่อนก็จับได้ตัวเท่าไข่หูตัวใหญ่ ช้างใหญ่กว่านั้นหูช้างน้อย
อันนี้เราก็เก็บหลัก
ช้างหรือว่าช้างน้อย
ที่หลับที่นอนให้พี่หนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้กินน้ำนะคะ ได้อาบน้ำด้วย ควานหมายมาอาบน้ำ ฉีดน้ำให้พี่หนุ่มครั้งแรก
มาอาบน้ำให้ หนุ่มเป็นกำลังใจบอก
ค่ะ <laughs>
แกต้องกิน
คุณตาแข็งแรงมากนะคะดู สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์
เอ๊ะ
กดซับสไครบ์
วะ วะ
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ
จะพาสามหนุ่มเดินวันไหนนี่คุณตา โอ้
เดินได้ยังไง
เดินไม่ได้แล้ว
เขาก็บอกละมันมันพุดขึ้นแล้ว
ควานไม้ลืมครับควานไม้ลืม
โอ้ลืมลืมลืมว่าเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อกี้เองโอ้
ถ้าเขาไม่ตกมันจะให้ควานหมายขี่ตัวนั้น
ก็ โอ้ไม่เอาหรอกครับ
เออ
ตาจะเดินตาม
แล้วถ้าถ้าตาอยู่ด้วยผมก็ไปเหมือนกันแหละเอาตาว่าไงผมก็ว่างั้นแหละเอา
เออก็ ก็เดินตามเนาะจะเป็นอะไร แต่ไล่มาตาไปก่อนเด้อ
แน่ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พายแก้วสักใบด้วยนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานผมสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ